น็อก
เข้าไปชิดเดี๋ยวมึงเข้าไปชิด
น็อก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 
สวย
น็อกน็อกน็อก
สวย
น็อกสอง
สวย
ตรงไหน
โคจิงกี่ดิเพื่อน
กูเนี่ยอยากได้กูอยากได้จอมากแล้วจุดๆนี้
โอ้ไม่ต้องมาพูด
ไม่กู เบื่อตรงที่ว่าทำงานจอเดียวในไอ้สัตว์
เอ้า ก็ซื้ออีกจอนึงถูกๆก็ได้แค่หกสิบเฮิร์ตซ์ก็ได้มึงไม่ต้องร้อยสี่สี่ก็ได้
ใช่เดี๋ยวจะลองของบอมมาดูอยู่อะถ้าโอเคปุ๊บกูก็โอนตังค์ให้บอมเลย
เจดูบอมขายถูกๆไปสามพันเพื่อน
บอมต้องใช้สายอะไรเชื่อมป่ะนะ
ยี่ห้อกูก็เป็นคิวอยู่นะก็ดีนะไม่ได้แย่
เออ เบนคิวก็โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลงห้าหลังเราแล้วเนี่ยหรือเปล่า
ไม่ลงไม่ใช่เหรอมันลงกลางเปล่า
ใช่แหละ หน้ากูเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยลงลงอ้าวเลี้ยวเลี้ยว
มันลงกลางมันลงกลางมันลงหัวใจ ไม่ใช่มันลงกลาง
เออ
ได้แบริวแล้ว แต่ต้องขึ้นแมวก่อนแป๊บนึง
อ่าเอเคก็ยังดี
แบริวคูณสองว่ะ
โอ้ย เอส อาร์
เฮลคูณสองป่ะ
เอาดิ
drop ข้างหลังบ้านนะเอ้ยเดี๋ยวถือไป drop ให้แล้วกัน
เฮ้ยไม่เป็นไรกูมีละกูมีละ
มันลงสองคนป่ะ
ตัดไฟ
สองคนแหละ
ตึกสามชั้น
รอนะใจเย็นนะเพื่อน
เออเย็นสุดๆอยู่แล้ว เห็นมันลงสี่คนนะครบตี้
สี่เหรอสี่ใช่ไหม
ตรงกลางสองไปปลายอีกสองอ่ะ
แป๊บนึงนะปรับแสงก่อน
คุณสองดอกไปข้างหลังใช่ไหม
ไม่ได้ drop ก็มึงบอกได้แล้ว
ไม่แต่ก็ถ้ามีก็มีเออ
อยู่ในบ้านนี้แหละ จะเอาปะล่ะ
เออ ให้กูได้แล้วแหละแต่ว่ากูไว้ใส่ปืนอื่นด้วยนะ
อันนี้ drop
ตึกไหนวะเหมือนเดิม
ตึกสามชั้นก็มองหาไม่เจอลองหาดิ
หาอยู่เหมือนกันอาจจะอยู่ข้างบ้านหรือเปล่า
ของมุสลิม
เนี่ย
ไปเลยชุบเลยชุบเลยไปชุบเลย
<sighs> เบื่อปิงเกมไว้เฮียเออ
ข้างบนนะ
ประตูประตูเปิดประตูเข้าไปอย่าปิดนะ เดี๋ยวกูดักตรงบันได
ดักดักบันได
สโมกได้นะสโมกซื้อเวลามัน
ไม่มีเลย
ปาเนตมาวะ ชิดแล้วนะ
เออ
เออ ก็เล่นไปเถอะ
อุ้ยมันแฟดใส่กู โอ้โหสองตัวสองตัวสองตัว สวยเพื่อนสวย กูยังวิ่งอยู่
อุ้ย เหลือตัวนึง
ซ้ำอีกแก
ไอ้ดีมึงอย่าคานไปไกลดิ
ทำไมต้องซ้ำอ่ะ
มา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 
เออเออ
ดีแล้ว
ถูกอยู่
สองตัว
เอ๊ะทำไมสองตัววะอ๋อ
เอามีสี่ไงกูบอกอยู่ครบที่
เติมยา
เออเติมเหมือนกัน
ระวังมันขึ้นข้างบ้านนะ โดดเลยเพื่อนโทษที มันอยู่ตรงตรงทางประตูทางข้างหน้าบ้าน ตรงนี้
เจ็บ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 ตัวนึง
มันแฟดปะ
สวย ไปไหนดีเนี่ย
ไม่เอาอะไรเลย
ไปด้านหลังดีกว่า โบสถ์มีคนนะเมื่อกี้
หมดมีคนด้วยเหรอ
เออ
มีเหรอ
มีมีเมื่อกี้ยิงกันอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
ก็ออกไปไล่ล่างเลยแต่กูว่าเยอะมากเลยข้างล่างเนี่ย
ละ ลายไหนวะ
เดา
ลายที่มันกำลังไปเนี่ย
อ๋อ เตรียมยิงนะ
ถ้าล่วงสู้ไหมครับ
ซู้ซ่า
ไปนะ
สู้สู้ซ่าซ่าเอ้ยอะไรเนี่ย
ซื้อค่ะ
อะไรวะ
เล่นเขาแล้วเพื่อน
ดูจื้อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ ฮะร้องผิดปะ
ไม่ผิด
ไม
ไม้ผิด่
User disconnected from your channel.
เบิ่งดิ
แต่ตอนนี้ก่อนก็รีบส่องรีบไปนะจ๊ะเดี๋ยวยางแตก
เออ
อ่าฮะ
โล่งอยู่นะ
โบค่ะ
กูเล่นตรงนั้นได้อยู่นะที่
ตรงเขาฝั่งนู้นอะ
ชอบผมจอด
อ่า
สองร้อยห้าสิบอะเออ
ประจำเบอร์สองอะ
มองแล้วไม่มีใช่ปะล่ะ
ไม่เห็นมีใครโผล่มานะ
ไม่มีนะ
โอเคงั้นกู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 จอดแองนั้นเลย
ไป ดีนะเติมไปเลยไม่ต้องกลัวเปลือง
เติมให้เต็มจะได้วิ่ง เร็วๆ
User joined your channel.
เอาให้เลือดเด้ง
เอาเอาเอาขึ้นไปลึกๆเลยเหรอหรือว่าจอดแค่ตรงเนินข้างหน้านี้พอ
เล่นแค่เนินก่อนไหมล่ะเช็คเนินก่อน
เอาหลุมก่อน
ตรงหลุมหน้านี่ไง
เออหลุมหน้าก่อนแล้วค่อยเดินเอา
เออ
ดูโกดังนะ ดูด้วย
อุ้ยแอร์ดรอป
เฮ้ยมี airdrop ในในกลางทุ่งหน้าเรานี่ไง เหมือนยังไม่มีใครเอาด้วย
อันนี้
อ่ะใครเอาคูณหกไปใช้ก่อนเดี๋ยวกูไปเอาที่
กูเอง
<laughs> หิวเฉย
มา
อ่ะอ่ะเพื่อนคูณหก
บ้านมันยิงได้นะมุมเนี่ยดูดีๆจะรอดเหรอวะ
ใช่ใช่ เบิ่งให้ด้วยแล้วกัน
มันจะรอดเหรอวะเพื่อน
สโมกก่อนก็ได้สโมกก่อนแล้วค่อยเก็บ
รอด
กูกลัวยางแตกประเด็น บ้านมีอะเนี่ยมันรถจอดอยู่ แต่อยู่ไหนไม่รู้อ่ะไม่เจอ
โอเคไอ้สัตว์ กูมองไกลๆแม่ง
ไปต่อไปต่อ
มีคนเอาไปแล้ว
มันก็แง่แหละ
มันมันมันเอา เอ็ม โฟร์ วางไว้กับศูนย์เขียวเต็มเลยมึงว่ามันได้ปืนอะไรวะ
ก็คงเป็นเป็น
ปืนกลดิ
เอ เค เอ้ยเป็นพวกกระสุนเจ็ดแหละ
ไม่ไม่กอซ่าก็อัก
ก็ต้องเป็นกระสุนเจ็ดอยู่แล้วมันทิ้งกระสุนเขียวอะ
เออว่ะ
เออ
ไม่ดีส
ไม่ดีมัุ้งอ่ะ
ดยอด
thank you
นักสืบปะเนี่ย
เออกูเล่นเกมนั้นเนี่ย
ความจริงเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเย่เย่
พัซเซิล
ต้องเป็นกอซ่าแน่
นี่ไงกูว่าไม่ใช่กอซ่าแล้วเพื่อน
ๆแต่เอ็มเคไว้
ยิงเราเหรอ
แสดง
User disconnected from your channel.
ยิงเราเปล่า
แสดงว่าเพื่อนมัน อะไรนะเขาเรียกว่าเก็บปืนผัดผัดกันเปลี่ยนปืนอะนั่นแหละ
เออ
เออ เอ็ม เค ใช่ไหมสรุป
เอ็ม เค หรือไม่ไอ้เหี้ยๆเลยคือมันเก็บมาสองกล่อง
จบ
<laughs>
ฟักเลยอะ ไม่ได้ยิงเราเนาะ
มันยิงกับใครเท่านั้นอะ
ไม่ได้ยิงเรา
เพื่อน
เราอยู่ตรงนี้ได้เรื่อยๆนะ
ระวังหน้าพวกมึง นะกูกูดูหลังให้อยู่
User joined your channel.
นู่นไงมันมีอีกกล่องหนึ่งอะไกลๆน่ะ ทางสามร้อยห้าสิบอะ
ไกลไกลเราไม่เอา
รู้แต่ว่ามันน่าจะมีคนเก็บ
กูดูทางปั๊มกับโกดังอยู่นะถ้ากูช่วยช่วยแคร์แคร์ด้วย
อยู่ในบ้านมันยิงกับใครไม่รู้
แคร์ แคร์แคร์ดูให้หน่อยนะ ไอ้บอมระวังหลังแตกเผื่อเผื่อเผื่อทางโกดังขึ้นไปหากูมองไม่กูมองไม่ไม่ครบ
เออ เออมันเห็นไหมไม่เอาละ มันไม่ดี
เพราะว่ามันชอบมีตัวลอยๆหลังๆอ่ะเข้าช้าๆคอยเนียนตองขอบวง
ไอ ไอไอ้นอกวงกูได้ยินเสียงรถขับมานะเว้ย ดาเซีย นอกวงแถวๆเนี้ย
เอาไปแล้วนั่นไงสามสิบสามสิบ
อันนั้นมัน
User disconnected from your channel.
กลางทุ่ง
นี่ไงมาแล้ว
อ่ะหิวเหรอหิวเหรอหิวก็แตกดิครับ เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก อีกเม็ดเดียวเพื่อนขอร้องละ
เสียงเข้า
อีกเม็ดเดียวเพื่อนขอร้อง
น็อก
เออนั่นแหละ
เจาะยางเจาะยางเพียงเจาะยาง
เออกำลังหามุมเจาะให้กำลังไหลไหลลงมาอยู่
ระวังบ้านขึ้นมาตบเรานะแต่คงไม่ตบหรอกมันได้โพดีกว่า
เพลงเสียงเข้า
น็อกอีกตัวหนึ่ง
ซ้ำได้ก็ซ้ำไปเลยนะได้ไม่ต้องพะวง
อีกสองตัวยังมีอีกสองตัว
เออเออเออรอมันออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดูบ้านก่อน
User joined your channel.
กลัวบ้านขึ้นมา
น็อกอีก
เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
เอาเลย
กู
ยังมีอีกยังมีอีก
กูกันบ้านให้
ถึงรถดีดินด้วยอาจจะชนบ้านนั่นแหละ
เช็คแป๊บ เนินขึ้นไปไม่สวยว่ะบอมมันโล่งเกินไปแล้วตรงนั้นมันเป็นเนินมันอาจจะขึ้นมาตบเราได้
เออ
ยังมีอีกนะ
เออเออ
ตีนมึงลุมลุมยิงกับไอเพลงก็ได้กูดูหลังให้
เหลืออีกตัวหนึ่งน่าจะเหลืออีกตัวเดียว
ถ้าถ้าเห็นท่าไม่ดีเรียกเลยนะ
เออ
ระวังหลังเราด้วยนะแถวเนี้ยกูกลัวมีตัว
กูมันเดินตีนเนินมาเดี๋ยวนะหาทางหนีที่ไล่ก่อนอาจจะต้องอาจจะต้องแบบไปอย่างเงี้ยไปข้างบนอะ
เหลือ มันสโมกเต็มเลย
เราเพ เรา
ไปอย่างเงี้ย
กูไปทุ่งสวยกว่า
โอเคกูขึ้นแล้ว
ทุ่งสวยกว่าเหรอ
มันสโมก
เออทุ่งทุ่งแล้วไปเล่นฝั่งนู้นเลยอะ
ทุ่งสวยกว่า เออทุ่งสวยกว่าแต่ต้องฆ่าแค่นั้นก่อน
ขับรถ ข้ามบนเขาเหรอ
ไอ้ห้องน้ำเนี่ย
อ๋อ
ไม่ฆ่าก็ได้แต่ แต่ก็ต้องห้ามเจ็บอะ
สองเมตรแล้วอยู่นอกห้องน้ำ
เติมยาเติมยา
แค่จะเจาะยางแค่เนี้ย
ไอ้สโมกนี่คืออะไรตรงสโมกเหรอหลังหรือหลังห้องน้ำ
ใช่
ใช่มันอยู่ห้องน้ำอยู่สองตัวเฮ้ยกูเห็นสองตัวนะหรือตัวเดียววะ
แต่มันต้องออกแล้ว
เอาตัวเดียวตัวเดียว
ออกแล้วนี่ออกแล้วนี่อยู่หลังเพนไอ้รถอะ
สวย
คูณสามแม่งยิงไม่ค่อยจะโดนเลย
แอซิดกูกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
มึงยิงเจ็บอยู่นี่ยิงไม่โดนเลยนะเนี่ยเมื่อกี้
เราต้องไปแล้วเพื่อนเดี๋ยวล่างขึ้นมาตบแล้ว
ไป
ไปไป
กูรอเพลงวิ่งมาก่อน
เติมน้ำให้เต็มเลยมียาน้ำเหลือกันเยอะเยอะปะ
เดี๋ยวค่อยขึ้น ไม่มี เหลืออีกตัวนึง สวย
ไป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 
กูถกแม่งกระโปรง
อาทิตย์ใช่ป่ะ
User disconnected from your channel.
สัตว์เลย ไม่ได้
เอาไม่ได้อาทิตย์เหรอ
สวัสดีน้องดี สวัสดีครับ
เราลงเราลงล่างใช่ป่ะกูมีสโมกก้อนเดียวนะเด็ดเยอะมาก เราไปเล่นเนินเขาเบอร์ไหนนะที่เราคุยกันอะ
ชนห้องน้ำดีกว่าแต่เตรียมสู้นะมีแน่นอน
ชนเออชน
โอเค
อาจจะต้องมีอาจจะต้องมีนะ
เฮ้ยมีแน่ นั่งเบอร์สามก่อน
แต่คดีพอ
อ่านะเห็นป่ะบนเนินอ่ะบนเนินมีจี๊ปคันหนึ่งเห็นป่ะ วิ่งวิ่งลงอยู่คนคนวิ่งแล้วก็จี๊ป ตรงนี้ซุนว่ะกูว่า
ไหนวะ
ไม่กลัวได้อยู่ขอ
ตรงเนี้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เก็บเก็บล้อดีๆ
มุมไหนยิงไม่ได้นะ มุมบ้านก็ยิงไม่ได้
มีมีบนเนินอะยิงได้ขอขอเก็บรถหน่อย
ไปห้องน้ำตรงข้ามเรานี่หว่า
ใช่ตอนแรกกูใช้ห้องน้ำนั่นแหละแต่มัน
น็อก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 เพื่อน
ไอตัวเจ็บมากไอตัวเจ็บมากเอาได้นะไป
ไปดิ ขึ้นรถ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 
กูคนนึง
สองวิ
หลีกเข้าไปหลีกเข้าไป
ดีครับไหม บอกกูปาเน็ตกูปาเน็ต
ปาเน่เข้าไปปาเน่เข้าไป
เดี๋ยวมึงเข้าไปชิดเดี๋ยวมึงเข้าไปชิด
น็อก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 
ชนซ้ายกูชนซ้ายกูชนซ้าย
เฮ้ย
เฮ้ยบอมเน็ตเด้ง
ไอ้เหี้ยเน็ตเด้งไอ้เหี้ยเพลง
โอ้ โหไข่วะ ไปได้ได้ปะนะ
เฮ้ยอุ้ยอ๋ออ๋ออย่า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  บอลออกแล้วไปหลังน้ำไปหลังมันไปหลังน้ำ
กูไม่เห็นกูไม่เห็น
ดีครับไม่หน่อย
สิบหกนัด
โผล่หน้ากูเลยวะเฮีย อ๋อไอ
กูโดนยิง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 
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูรอดกูรอด
โอ้เหลือหนึ่ง
ไอ้ดีกูน่าจะให้คูณหกมึงไหวเฮียมึงใช้คูณสามปะโท มีที่เสือก
ชนแล้วชนแล้วบอมชนแล้ว
อันนี้กูเห็นหลัง
User joined your channel.
เจ็บดีเฮีย
โอ้ยบอม
ใช่ไหม
มองมึงยิงไปได้โดยที่มึงมองไม่เห็นเลยนะกูยังไม่เห็นเลย
แต่โดนปะล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
โดนดิ
กูพีไฟ
เอาเหรอ
มันหลบอะ
บอมไอ้บอมไอ้ดีมึงต้องกระดึบขึ้นไปหลุมหน้าใกล้ๆบอม เนี่ยพอเนินพอถ้ามึงโดนยิงมึงนอนหลบได้อยู่
รอแป๊บนึงกำลังมาเสริม
ดี เออแยมโลทางขวานั่นแยมโลเห็นนะดีแยมโลทางขวานั่นไงนั่นน่ะเออนั่นแหละนั่นน่ะ
อ่าโอเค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 กูต้องชิดก่อนกูโล่ง
นอนอยู่ อ่ะมึงก็อ่ามึงจะชิดมึงก็รีบไม่ใช่กอหญ้า
เอ้ยมันอยู่ไหนไม่รู้เฮียนึงดีระวังนะ
หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำตัวนึง
กูโยนเน็ตไปหลังห้องน้ำ
เออ
โยนเลย
ไม่เลยมันโดนพอดี อีกลูกนึงนะ อาจจะอยู่ขวาอาจจะอยู่ขวาเรา
ใช่
นี่อยู่ตรงข้ามกูเลยมั้งเนี่ย ไม่สวยแล้วป่ะ
สโมกเล่นก่อน
เดี๋ยวกูทำให้มันโลกก่อน
ดีนอนได้ไงนอนได้
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เนี่ยไหน
หันซ้ายหันซ้าย
ข้างหลังมึง
อ๋อ
มึงเห็นมันศพเหรอไอ้สัตว์ โกยยาโกยของได้
เอ้ยน่าจะคนละตัวนะน่าจะมีตัวนะให้หลังห้องน้ำนี่แหละ
น่าจะมีสมองอยู่ไอเดียวมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะขวากูเนี่ยในสโมกเนี่ยอาจจะใช่
กูไฟได้กูไฟได้กูไฟได้นี่ได้ไฟหลังห้องน้ำละ
เหมือนได้ยินเสียง
กูไฟหลังห้องน้ำว่ะ
เนี่ยก็จะได้เสียงดึงดึงแฟลชอยู่ด้วยเนี่ยดึงของอยู่เลยไหนนะ
อ่าโอเค
อยู่หลังห้องน้ำเลย
เราลองหาเนตหาอะไรที่ศพไหม
ใกล้ๆเลย
เออกูมึงหาเดี๋ยวมึงหากูก็หาด้วย
กูค้ำซ้ายให้อยู่
เหมือนจะออกซ้ายระวัง เอ๊ะหน้ากูด้วยแหละมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ค้ำอยู่
เอาขวาเอาขวาขวาดิขวา
สวย
น็อกน็อกน็อกเอ้ยตายเลย
มาดิ
สู้ๆนะรีคอมแป๊บนึง
User disconnected from your
เออ
อยากได้อยากได้ยา
channel.
ยาที่ตกกูไงเอาโกยโกยโกย
กูเยอะกูเยอะ เอาเอาเดี๋ยวเอานี้ไปก่อนอ่ะ
เทิร์นหมกเทิร์นก่อได้ คูณหกที่กูมีดี
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
เออ มึงเติมยาก่อนเฟสหกจะติดตูดมึงแล้ว ความสั่นนี้ได้เดินเลยเออสวย
สโมกไม่มีเลยเพื่อน มีแต่เน็ต
เอาดีมึงไม่เทิร์นเกาะวะเทิร์นเกาะกูเหลืออยู่
ใช่เหรอ
ไม่เป็นไร
ทันปะวะทันปะวะ
ไม่ทัน
ไม่ทันก็เล่นตรงนี้ก่อน
เอารถมาอีกคันได้นะครับ ทันบอยเฮ้ย ทันละ
เสี่ยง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  เช็คขวาแบบ
น่าจะสี่สี่สามสองไม่ก็สามสามสองอ่ะ ไอ้สามสามสามหนึ่งสองอะไรสักอย่างเออช่างแม่ง
ไปห้องน้ำปะ
ทางสองหกห้าเออ
ตอนนี้มันมีทั้งซ้ายทั้งขวาพวกมึงต้อง <laughs> สักสักทางอ่ะเพื่อน ตรงหน้าบอลมันมีอยู่ในกองฟางอ่ะแถวด้านหน้าเนี้ย
เอาตีขวาน่าจะสวยกว่านะ
ใช่
ขับรถชนห้องน้ำแม่งเลยไม้เป็นห้องน้ำเป็นไม้
ชนเลยเออ
มีแหละมีแหละมีแหละมีแน่ๆไม่มีน้ำแหละ
เติมยาเติมยาเติมยา อ่ะสุดท้าย
มีไม่มีสโมกอีกสักหน่อยเลยใช่ไหม
ไม่มีแล้วมีแต่เนตกับแฟดละเนตสองลูกแฟดหนึ่งลูก
งั้นเราต้องพยายามพยายามกันมัน
เฮ้ย
เอ้ยมันมันมันคอไซด์น็อกไอ้เหี้ย
ซ้ายซ้าย ขวาน็อกซ้าย
ขวานอกซ้าย
ไอ้หลังหินหลังหินกูเห็นแล้วหลังหินกูเห็นแล้วหลังห้องน้ำมองหลังห้องน้ำ
ชนไหมล่ะ
ไปดิ
อุ้ยโอ้โหเฮ้ยเอ้ยไม่เห็นมันแตะแตะแตะเล่นได้อยู่
แต่แล้วมึงต้องเดี๋ยวมึงต้องแตะแล้วมึงต้องขับรถว่ะ
แต่แล้วเดี๋ยวเติมยาแล้วก็วิ่งเลย ว่า
มันเต็มตี้นะมันเหมือนเต็มตี้อ่ะสี่สามอ่ะ
เราวิ่งซ้ายไปละบอมวิ่งซ้ายออกไปเลยออกไปขอบวงทางนู้นเลย
User joined your channel.
วิ่งวิ่งวิ่งก็วิ่งแหกไม่ได้อ้าวขวาน็อก
ไม่ใช่หมายถึงว่าขับรถออกไปเลยอะ
เอ้ยเดี๋ยวมันดึงนะ
มึงสองคนต้องแยกกันเล่นว่ะไปคู่ตาย
User disconnected from your channel. User joined your channel.
ขวามันยังค้ำอยู่อะ
เอาดีสัตว์เจอเพื่อนกูหน่อย ห้องน้ำน็อกสองแถวหน้าห้องแถวหน้าห้องน้ำอ่ะ
มันไป
ดีเดินเดินขวาเอาเลยเพื่อน
เบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งน็อก
เดี๋ยวกูค้ำซ้ายให้มึงมึงมึงเล่นขวาเล่นขวา
เออลงขวาได้เออลงขวานี้ได้เออลงไป กูช่วยดูดีอยู่
มาตรงหลังสโมกอ่ะนั่นน่ะเอาเลย
ดีวิ่งไปอีกดีวิ่งไปก่อน กูช่วยดูถ้าเห็นมันจะอยู่ในสโมกแหละ ดีปันเนี่ยเข้าไป เน่เน่เน่เร็ว
กูมีแต่แฟดกูมีแต่แฟดกูปาให้ช่วยเสริม
อยู่หลังอยู่หลังสโมก
มันขึ้นแล้ว แปด
ออกซ้ายออกซ้าย
กูแฟดไปอีกลูกนึง
ตัวนึงตัวนึง อยู่ตรงนี้ตรงนี้ระวังนะนอนอยู่
นอนอยู่เลยดิมันน่าจะนอนอยู่
มากูไปเป๊ะเลยมานอนอยู่ลุกลุกลุก
น็อกน็อกน็อก
สวย
น็อกสอง
สวย
มาดิที่
เอาให้หมดเอาให้หมด ไอ้ตีบอลมาซ้ำเร็ว
ไม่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 ซ้ำ
ไอ้ไอ้ซ้ำไปเลย ดีเทิร์นเกาะเทิร์นหมวก
สื่อสารกันดีจังวะ
หมวกอีกตัวหนึ่งหมวกอีกตัวหนึ่ง ไอ้ที่มุมขวามึงมีแถวเนี้ยแถวเบอร์หนึ่งอะ
ไอ้ไอ
เฮ้ย
ถอย
ตัวหนึ่ง
เห็นแล้วกองฟางกองฟาง
หลบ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 หลังสิมึงไปเติมหมวกก่อนหมวกตัวเมื่อกี้มีอยู่นี่
มากูมากูกูมาใครแหละแถวๆนั้นแหละ
เบอร์หนึ่งมี เทิร์นเกาะเทิร์นหมวก เอ้า ตัวอีกตัวตัวแรกตัวตัวซ้ายมึงยังไงข้างหน้ามึงอะเอ้าแตกเหรอมึงยิงไอ้นี่มันนะ
แตกหมดแตกหมดแตกหมดวะ ไม่มีมันแตกอยู่แล้วหรือเปล่าไง
ก็กูเห็นมันหันหลังหมวกมันยังใส่อยู่เลย
ไม่มี
โอเคไม่มีไม่มี
ถ้ามีกูเก็บแล้วดิเพื่อน
เอาเว้ย ดีชอบดีผู้ไม่ชอบใส่หมวกอยู่แล้วนะครับผิวผิว ไม่เหมือนมันนอนนะ
ว่ามันต้องนอนอยู่
ไอ้ตรงขอบวงมากหน้าแต่ที่กู mark อะมัน
มีเน็ตปะล่ะมีเน็ตปะล่ะบอม
ไม่มีเลย
มีแน่เว้ย
มี
ผมไม่มีแล้ว
กูไม่มีแล้ว
อ๋อโอเค ฟองฟางนั่นแหละบอมที่เหมือนมันจะนอนนอนอยู่อะถ้ามึงเห็นมันกระดึกกระดึกน่าจะยิงได้อยู่
กูเห็นไกลกว่านั้นนะ
แต่เมื่อกี้มันมีมันมีตรงเนี้ยมันมีสโมกอยู่เว้ย
เฮียพวกเรารอด เราไอ้นี่กันมาได้ไงวะเนี่ยสุดยอดจริง ผมมันเติมมันเติมกองฟางว่ะ
โอ้ย
โอ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว น่าจะโดนกูยิงฟรีไปหนึ่ง
เฮ้ย อุ๊ยวันช็อตวะ
ไม่เห็นว่าไอ้เหี้ย
เอาดิ ขาขาโผล่แล้ว
ซ้ายเคลียร์อะไรใช่ปะ
เดยังไม่เคลียร์หลังหลังรถหลังรถมีตัวหนึ่งชุดขน อุ้ยหัวแตกไอ้เหี้ย ระเบิดสักทีสิไอ้เหี้ย
เอออุ้ยมีคนใกล้กู
รอ กองฟางกองฟางนั้นจุดนี้ลง
กองฟางกองฟางกองฟาง กูอาจจะ
นี่เหรอ
donate กูอาจจะ
เออกองฟางนั้นนั่นนอนนอน
donate อีกลูกนึง
กูต้องเอาซ้ายมาดิ
สองตัว
เออ
สวย
หน้ามึงไม่น็อกนะหน้ามึงต้องเอา
อ่าโอเค
เอ้ามันเดินใส่กันเองตายแล้วมั้งเหลือหน้ามึงแล้ว
เฮ้ยซ้ายยังเหลืออีกตัวนึงเปล่า
เอออาจจะเหลือตัวหนึ่งดีหน้ามึงเหลือนะ
อันนึงอันนึง อ่ากูรอสมกจัง ขวายิงขวายิงขวายิง
ขวาที่บอมเจอนั่นแหละ
อ้าวหวยแล้วแหละ สุดวงสุดวงนู่นเลย น่าจะครบแล้ว ละไก่
บอมนั่นไงขวามึงอ่ะในสโมกอ่ะ
ไม่ใช่
โอ้ตรงมาตรงกองฟางเมื่อกี้เห็นตัวเบลอ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวยหน้าเหลือหน้ากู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 
โอ้ winner เลยว่ะ
โอ้
ไอ้แม่
เต้นไก่เต้นไก่ดิเต้นไก่ดิ
โอ้ เอาเรื่องนะเอาเรื่อง
กุ๊ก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 
เป็นไก่เป็นไก่ไก่เนี่ย
เต้นไก่เต้นไก่เต้นไก่
ไก่เนี่ยเป็นไก่เนี่ย
ทำไมไม่ได้อ่ะ
ถอยไปอีกหน่อยดิใกล้ไป
ทำไมกด ไม่ได้ทางแม่ง <laughs> เอาว่ะ